ก้าวสู่ปีที่ สี่สิบแปด ของสมาคมสถาบันอุดมศึกษาเอกชนแห่งประเทศไทย โดยปลัดกระทรวงอวนะคะ ได้ร่วมยินดี และเชิดชูเกียรติบุคลากรและนักศึกษาดีเด่น พร้อมขอบคุณที่ร่วมกันขับเคลื่อนนโยบาย Quick Win โดยมุ่งหวังว่าสถาบันอุดมศึกษาเอกชนนะคะ จะเป็นกำลังสำคัญในการผลิตบัณฑิตที่มีคุณภาพ พร้อมเป็นที่พึ่ง และยืนเคียงข้างประชาชนในทุกสถานการณ์ โดยรายละเอียดของงานนี้นะคะ จะเป็นอย่างไรบ้าง MHESI NEWS สรุปข่าวเด่นอวประจำสัปดาห์จะมาสรุปให้ฟังค่ะเมื่อวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะ เป็นวันครบรอบ สี่สิบแปด ปี หรือว่า สี่ รอบของวันสถาปนาสมาคมสถาบันอุดมศึกษาเอกชนแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี โดยปลัดกระทรวงอวนะคะ ได้ชี้ว่านับเป็นอีกก้าวสำคัญของการพัฒนาการอุดมศึกษาไทย ตลอดระยะเวลาเกือบครึ่งศตวรรษที่ผ่านมา ที่สมาคมนะคะ ได้มีบทบาทอย่างโดดเด่นในการเป็นหน่วยประสานงาน ระหว่างหน่วยงานของกระทรวง และสถาบันสมาชิกเพื่อช่วยส่งเสริม สนับสนุน และพัฒนาคุณภาพของสถาบันอุดมศึกษาเอกชน ทั้งในการยกระดับมาตรฐานวิชาการ การวิจัย และนวัตกรรม ตลอดจนการสร้างเครือข่ายความร่วมมือกับภาคส่วนต่างๆ เพื่อผลิตบัณฑิตที่มีคุณภาพ คุณธรรม และความสามารถในการแข่งขันในระดับสากล ด้วยความทุ่มเทของคณะกรรมการสมาคม และอธิการบดีจากทุกมหาวิทยาลัย รวมถึงผู้บริหารทุกสถาบัน ที่ได้ร่วมมือกันพัฒนาอุดมศึกษาเอกชนให้เติบโตอย่างมั่นคงและมีคุณภาพอย่างต่อเนื่อง ความร่วมแรงร่วมใจและวิสัยทัศน์ที่มุ่งมั่นของสมาคมนี้นะคะ เป็นกลไกและพลังสำคัญในการร่วมขับเคลื่อนประเทศ ให้ก้าวสู่สังคมและความรู้และนวัตกรรมอย่างเต็มภาคภูมิค่ะ นอกจากนี้นะคะ ปลัดกระทรวงอวก็ได้ขอบคุณอธิการบดี และผู้บริหารสถาบันอุดมศึกษาเอกชนทุกแห่ง และสมาคมสถาบันอุดมศึกษาเอกชนแห่งประเทศไทย ที่ได้ร่วมแรงร่วมใจนำนโยบาย Quick Win ของกระทรวงอวร่วมขับเคลื่อนในการจัดการศึกษาในทุกสถาบัน ตลอดจนการร่วมกันแก้ไขปัญหา และให้ความช่วยเหลือประชาชนในทุกสถานการณ์ ทั้งปัญหาที่เกี่ยวกับภัยธรรมชาติ ภัยสังคม ภัยเศรษฐกิจ รวมถึงภัยความมั่นคง แสดงให้เห็นว่าสถาบันการศึกษา คณาจารย์และนักศึกษา พร้อมเป็นที่พึ่ง และยืนเคียงข้างประชาชนในทุกสถานการณ์ค่ะ และนี่คือข่าวเด่นอวจาก MHESI NEWS ค่ะ